โดยความที่ตอนนี้นะคะ โลกของเราเนี่ยมันไปไกลแล้วนั่นเองนะคะ ก็ทำให้การเดินทางข้ามประเทศเนี่ยง่ายขึ้น รวมถึงในเรื่องของผลงานการแสดงต่างๆของเหล่าดาราศิลปินนะคะ ที่ก็สามารถเข้าถึงกลุ่มแฟนคลับต่างประเทศได้มากขึ้นค่ะ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับเหล่าดาราศิลปินที่มีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศจีนกันค่ะมาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะสำหรับสาวลิซ่าแบ็คพิงค์หรือว่าลลิสามโนบาลค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็น main dance ประจำวง Blackpink นั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยน่ารัก แต่ว่ายังเต็มไปด้วยความสามารถด้วยนั่นเอง โดยสาวลิซ่านะคะก็เป็นสาวไทยแท้แล้วก็มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เรียกได้ว่าเป็นอีกศิลปินไทยอีกคนนึงนะคะ ที่โด่งดังแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศจีนเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยสาวลิซ่าเองเนี่ยเธอก็ยังมีแฟนคลับเป็นเหล่าดาราดังจาก ต่างประเทศหลายๆคนด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่หนุ่มไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลนะคะ อีกหนึ่งหนุ่มที่ผันตัวจากการเป็นนักร้องคู่หูดูโอคู่กับพี่ชายอย่างหนุ่มกอล์ฟที่เรารู้จักกันมาก่อนนะคะ ในฐานะของนักร้องกอล์ฟไมค์นั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หันมาเอาดีทางด้านของการแสดงจนทำให้ละครหรือว่าภาพยนตร์ที่หนุ่มไมค์เล่นเนี่ยมีกระแสดีแล้วก็ปั๊วปังอย่างแรงไปจนถึงประเทศจีนนั่นเองค่ะทำให้หนุ่มไมค์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีฐานแฟนคลับในประเทศจีนเยอะมากเลยทีเดียว มาต่อกันที่สาวใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ค่ะ อีกหนึ่งสาวนักแสดงมากความสามารถอย่างสาวใบเฟิร์นนะคะ ที่ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศจีนไปกับเขาด้วยเหมือนกัน โดยสาวใบเฟิร์นนะคะ เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักจากการที่ภาพยนตร์ที่สาวใบเฟิร์นได้รับบทนางเอกอย่างน้ำนะคะ ในเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเนี่ยได้ถูกนำไปฉายที่ประเทศจีน ก็ทำให้สาวใบเฟิร์นเนี่ยเริ่มมีฐานแฟนคลับในประเทศจีนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองค่ะ มาต่อกันที่หนุ่มมาริโอเมาเลอร์นะคะ ในเมื่อมีสาวใบเฟิร์นที่ร่วมรับบทนำในภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักแล้วเนี่ยก็ขาดหนุ่มคนนี้ไปไม่ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าหนุ่มมาริโอเนี่ยก็ได้รับบทบาทพระเอกของเรื่องนะคะ ในบทบาทของพี่โชที่ทำเอาหลายๆคนเนี่ยถึงกับกรี๊ดไปตามๆกัน เพราะว่าด้วย character ที่ดูเป็นหนุ่มน่ารักขี้เล่นแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ ก็ทำเอาแฟนคลับชาวจีนเนี่ยต่างก็ปลื้มในบทบาทที่หนุ่มมาริโอเล่นแล้วก็รวมถึง ตัวหนุ่มมาริโอนอกจอกันด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่สาวนุ่นวรนุชนะคะ นักแสดงสาวสวยที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอเองเนี่ยก็มีฐานแฟนคลับที่ประเทศจีนด้วยเช่นกันค่ะ ด้วยความสามารถทางด้านของการแสดงแล้วก็ใบหน้าสวยหวานที่เรียกได้ว่าดูละไม้คล้ายกับสาวๆจีนนะคะ ก็ทำให้สาวนุ่นเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับชาวจีนด้วยค่ะ จนเรียกได้ว่าเวยป๋อของสาวนุ่นเนี่ยก็มีแฟนคลับชาวจีนเนี่ยคอยติดตามอยู่มากกว่า 4 ล้านคนกันเลยทีเดียว แล้วก็คนสุดท้ายนะคะกับหนุ่มบี้ทัศภาคค่ะ จากนักร้องหนุ่มอย่างบี้ KPN นะคะ ก็ได้มีการพลิกบทบาทมารับบทใน การแสดงมากขึ้นนะคะ จนทำให้เจ้าตัวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับความนิยมในประเทศจีนเป็นอย่างมากเลยค่ะ จนหนุ่มบี้เนี่ยต้องคอยสลับบินไปมาระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนั้นทางด้านของหนุ่มบี้เองเนี่ยก็มีผลงานการแสดงแล้วก็ได้รับบทเป็นนักแสดงนำในละครของจีนอยู่หลายเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ